หนูชื่อเด็กหญิงเดพานนท์ถุงตัวที่ชื่อน้องพาวค่ะ
อ่านับตังชื่ออะไรครับ
การโมซา ว้าว
วันนี้หนูจะมาทำอะไรครับ
มันเลี้ยง
เลี้ยงวัวกับย่าสำลีที่ศรีสะเกษใช่ไหมลูก อ้าวอ้าวหนูเอาไปเลยครับไปเลยครับนี่ครับ วันนี้จะพาเด็กๆไปเลี้ยงวัวนะครับ
มานี่น้องพาวมานี่
น้องพาวนับตังต้นข้าว
มานี่มานี่ครับ เกี่ยวอ่ะ น้องพาวมานี่ก่อน เล่นวิ่งด้วย
วันนี้จะพา หลานๆช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีหกสี่ครับ นี่ ย่ากับหลานๆจะเอาวัว ไปเลี้ยงครับ
เดินไปเองแล้วโบ
เอาหนูไปไปจับเชือกเลยครับ
ไปใกล้ๆมันหนูก็อยู่ใกล้ๆมัน เดี๋ยวก็นับตัง จับเสืออีตัวหน่อยได้อยู่หรืออีตัวแดงได้อยู่ เออจับตัวแดงจับตัวแดงว้ายกำผีเลยกูบอก เออหนูว่าจับตัว เอ้ยตังตัวแดงตัวหลังเสือแดง
พาเด็กน้อยไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
ขา อุดขา ขา
ความสุข
โอ้
สงกรานต์ปีหกสี่
ขา อุดขา
เอาจับคนละอันจับคนละอัน
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยนุพามองกล้องหน่อยเอ้ยเลี้ยงวัว เดี๋ยวเอาไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียนเลยนะหนูนะ ครับพี่น้องมื้อนี้พา หลานมาล่ามงัวเด้อพี่น้องเด้อย่าสำลี นี่ย่าสำลีเอา งัวมาลาม อืม หลานมาจากกรุงเทพ เด็กคนนี้เก่งครับ นี่
ต้นข้าวเอาไม้ให้นับตัง
โอ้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 มันชนกันแล้วมันชนกันแล้ว
มันสุก
ใกล้จะถึงที่ ที่จะผูกวัวแล้วครับ ใกล้แล้วนี่ครับ มันบอกไกลเด้พี่น้อง หม่องล่ามงัวอยู่ติดบ้านครับ นี่เด็กน้อยสามคนครับ
พี่เป็นด่างเลย
อย่าตีต้นข้าว มันหิวมันหิวว้าย
คลิปนี้ต้องขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างครับให้การสนับสนุนขอบคุณเสียสมานบุญยอ นี่คลินิก นายแพทย์วีรชนขอบคุณคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวง สุทัศน์การแพทย์ครับ อ่ะไปจับวัวกับย่าเร็วหนูไปจับวัวกับย่าเร็ว เร็วเออไปจับวัวกับย่า
แม่ เป็นไงพี่สาว หมาก็ไป หมาก็ไปหมาก็ไปเหรอ อันดูตรงนี้กับคุณพ่อ
มาเที่ยวสงกรานต์พี่น้องลูกหลานมาจากกรุงเทพ ยายสำลีย่าสำลีเลยพามาล่ามงัวแต่เช้าเลยมื้อนี้ มันเห่าออกคอกไหมงัวมันเห่าออกคอกไหม เออ อ้าวนี่ได้มองตอกแล้ว ต้องวัดระยะให้มันห่างบ่ให้มันของต่อ อ้าวเด็กๆ
เด้อว่าต้องพากันเข้ามาใกล้
อ่าไปไปไปย่างไปเลยย่างไปย่างไปย่างไปมานี่อย่ามานี่นุ่งมานี่มานี่
ไม่ต้องเข้ามายืนยืนอยู่คุณฐานนะ
นี่
ยาไปลาม
อืม อันนี้มานี่มาตามปู่มาเร็วตามปู่มาตามปู่มานี่เร็ว ตามปู่มาเร็ว ครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ย่าไปล่ามอีกตัวหนึ่งตอนนี้มันได้ที่แล้ว เออได้ที่แล้วได้ที่แล้ว เอา เด็กๆมาอยู่ตรงนี้เร็วเดี๋ยวปู่จะ อ่ามามาถ่ายตรงนี้เร็วมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา บอกบอกหน่อยอ่ะตรงนี้แหละอ่ามา มาตรงนี้ตรงนี้อ้าว อยู่ตรงนี้หยุดหยุดไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาอยู่ตรงนี้เอออ้าวพี่น้อง นี่ครับหนูพาวใส่เสื้อสีชมพูหนูเด็กหญิงวิไลพรเนาะหนุ่มขุนทศ อ่าตัวเล็กชื่ออะไรลูก เด็กชาย
การโยธา
เด็กชายการโยธานามสกุลอะไรครับ
อติพันธ์ ไม่ใช่ นั่นเกินค่ะ
เออ <laughs> แล้วก็ต้นข้าวนี่ครับสามคน
ข้าวเป็นไข่
อ่ะไปยืนติดกันแล้วก็สวัสดีพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ลาแล้วคลิปนี้ยืนพร้อมกันหนูต้นข้าวเร็วๆอ่าเดี๋ยวรอเจ๊รอรอย่าอีกคนนึง ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม มื้อนี้พา หลานๆมาล่ามงัวยามมื้อเช้า บรรยากาศสดใสเนาะ เออเดี๋ยวหนูพาวฝากฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยเด้อคลิปนี้เดี๋ยวปู่จะเอาไปลง YouTube ช่องเหยี่ยวดำมวยสยาม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวรอรอย่าแป๊บเดียว
น้องพาวน้องพาว
นี่กาแฟครับกาแฟก็มา
เอา เอาดูนะ
หายาสำลีมาเร็วพาหลานๆหน่อยเร็วพาพาหลานๆมาสวัสดี อ่าเดี๋ยวรอจ้าสำลีครับบรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้องบ้านท่าสร้างตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีเกษ วันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับหมอ นับเงิน ได้ครบเดือนพอดีเอาเจ๊สำลีฝากล่าเนี่ย อ่ะต้นข้าวหันหลังทำไมล่ะลูกหันหน้ามา
สวัสดีครับก่อนเอานับตัง
อ่าแนะนำตัวทีละคนแนะนำตัวทีละคนแนะนำตัวทีละคน
เอานับตังนับตังมา นับตังชื่ออะไรครับบอกดีๆ
อุ้ย
บอกดังๆในติลาลูก
มาเลย
เอาเดี๋ยวเขาไปล้างมือนับตังพูดก่อนชื่ออะไรครับ
เออชื่ออะไรชื่ออะไรครับเร็วๆ
การศึกษา
การโนธาต้นข้าวชื่ออะไรชื่อจริง
การโนธา
ชนันทิดา
อ่าหนูชื่ออะไรครับ
อ้าวหนูหนู
วิไลพรนุ่มขุนทศ
เสียงดังๆลูกบอกดังๆหนูชื่ออะไร
วิไลพร
วิไลพรนุ่งกุโทชื่อเล่นหนูชื่ออะไรลูก
เออ
ชื่อน้องพาวค่ะ
<laughs> เอา
เก่งค่ะว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามคลิปนี้พาเด็กน้อยมา
เก่งจัง
ลาบงัว แต่เศร้า
ครับครับครับ
เอาเดี๋ยวจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศตรงนี้ครับ
ครับสวัสดีครับเบิ้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไป ไปเข้าบ้านเดินเดินดีๆได้ลูกเดิน
ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับมื้อนี้พาเด็กน้อยมาล่ามงัวยามมื้อเช้า และอย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามและก็ขอบคุณปุ๋ยตานกปากหาง ดีจริงไม่ได้โม้ ขอบคุณเสี่ยสมานบุญยอครับนะขอบคุณ คลินิกนายแพทย์วีรชน แล้วก็อย่าลืมปุ๋ยตานกปากหางล่าแล้วครับล่าแล้วครับฝากติดตามทางเพจณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำมวยสยาม กับรายการคุยนอกสังเวียนมื้อนี้สวัสดีครับ
เดิน